บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
เมื่อเขามาหาเราแล้วเขากลับไปใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและมีความสุขอยู่กับครอบครัวของเขาเนี่ยคนทำงานแบบเราเนี่ยก็สุขใจละค่ะ
ผู้ป่วยโรคไตที่ต้องทำการรักษาด้วยวิธีการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จะต้องเตรียมตัวทั้งก่อนการฟอกเลือด และระหว่างที่ฟอกเลือด เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเอง
การปฏิบัติตัวก่อนที่จะมาฟอกเลือดนี่นะคะ คือ 1 คนไข้จะต้องรับประทานอาหาร ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าเครื่องไตเทียม ยาที่ผู้ป่วยรับประทาน คุณหมออาจจะต้องงดยาลดความดัน เพื่อป้องกันไม่ให้ความดันต่ำในระหว่างฟอกเลือด ถ้าคนไข้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนนะคะ เบื่ออาหารหรือว่ามีเลือดออกตรงไหนที่ใดเนี่ยจะต้อง บอกให้พยาบาลของเราทราบก่อน
การฟอกเลือดนั้นไม่ได้น่ากลัวหรือเป็นอันตรายกับผู้ป่วย หากปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ หรือพบความผิดปกติใดๆ สามารถแจ้งแพทย์พยาบาลทราบทันที
แล้วหลังจากที่เราฟอกเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนไข้จะต้องดูแลก็คือเมื่อมีความผิดปกติใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นหลังจากฟอกเลือดเนี่ยคือพยาบาลจะต้องเข้าไปดูแลคนไข้เนี่ยทุก 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง เมื่อคนไข้มีความผิดปกติใดๆเราต้องรีบเข้าไปช่วยนะคะ อันนี้คือเราห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนไข้เป็นหลัก
การปฏิบัติตนหลังจากที่ฟอกเลือดนั้นก็สำคัญเช่นกัน โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย